สวัสดีครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนถอดปลอกคันเร่งนะครับทางขวามือกับซ้ายมือนะครับเผื่อเราอยากจะเอานำปลอกเก็บไว้หรือไว้สะสมหรือไปเก็บไว้ที่ไหนก็แล้วแต่โดยที่เราไม่อยากกรีดทิ้งตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีง่ายๆนะครับก็วิธีง่ายๆเนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบบางคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ทราบเดี๋ยวรบกวนดูหน่อยนะฮะแต่ถ้าใครทราบแล้วก็รบกวนดูอีกเหมือนเดิมนะฮะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเราก็มีนะครับปืนลมนะครับปากแหลมหน่อยนะครับปากแหลมหน่อยเพื่อเราจะแหย่เข้าไปในรูนะครับหรือไม่ต้องยาวเท่าผมก็ได้นะฮะหนึ่งอย่างเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปลอกคันเร่งที่เราจะเปลี่ยน ปลอกคันเร่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับแต่ทีนี้เราก็สมมุติว่าเราจะถอดตัวนี้ก่อนนะครับเราถอดตัวนี้นะฮะแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยจะมีตูด เป็นพลาสติกนะครับเราต้องหมุนออกก่อนนะครับหมุนออกก่อนเพราะว่า ไอ้ตูดเนี้ยมันจะเป็นตูดตันนะครับอันนี้เป็นตูดโล่งนะฮะโอเคทีนี้ผม หมุนออกแล้วนะครับซ้ายขวานะครับตุ้มมันนะครับ ทีนี้ก็ เรานี่มันแน่นนะครับ มันเอาออกยากครับมันเจ็บมือนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากกรีดอยากเสียดายนะครับเราก็เป่าค่อยๆเป่านะฮะ
ง่อง
ครับตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับออกแล้วแต่บางอันอาจจะออกยากกว่านี้หนึ่งอย่างเพราะว่าอาจจะแบบใช้นานหรืออาจเป็นสนิมก็ได้แฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับหรืออาจจะติดเราจะต้องอัด เป่าเป่าเป่าไล่ๆให้มันพองตัวครับไม่ให้มันติดอยู่กับเนื้อพลาสติกกับเนื้อเหล็กครับมันจะออกง่ายนะฮะมาเดี๋ยวทีนี้เราไปเอาดูฝั่งซ้าย กันต่อนะครับ ฝั่งซ้ายก็แน่นนะเห็นนะ แน่นเพราะว่ายางมันดูดกับเหล็กอยู่นะครับ เราก็เป่าไล่ก่อนฮะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะง่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างตูดมันเปิดนะครับเอ้ยตูดมันเปิดนะครับตูดมันเปิดมันจะเป่าง่ายนะครับพอมันเป่าง่ายมันก็ จะออกง่ายนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กันนะครับแต่ใหม่ทีนี้มันจะมีรูใหญ่ กับรูเล็กเราต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะหลวมเราต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับแต่รุ่นนี้มันจะมีบอกครับ22กับ24นะครับ22เดี๋ยวฝั่งนี้24ฝั่งนี้มานะฮะแต่ทีเนี้ย ตัวเนี้ยมันไม่มีรูพอไม่มีรูแล้วอ่ะหนึ่งอย่างพอมันจะใส่เนี่ยมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ และพอดีนิ้วผมเจ็บด้วยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะมันจะใส่ดูใส่ยากหน่อยนะฮะ ตัวหนังสือเราจะเอาขึ้นไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างจาระบีผมจะไม่ทานะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างถ้าทาจาระบีแล้วเนี่ยบางทีเคยทาสมัยก่อนนู้นเป็นวัยรุ่นมันหลวมมันหลวมในแล้วก็พอสมรรถนะในการขับขี่ มันจะขี่ลำบากมันจะขี่ลื่นมันจะจับแฮนด์ไม่มั่นจับไม่ดีนะครับขี่ไม่ได้เรื่องอ่ะพูดง่ายๆนะครับไอ้พวกพระเทปพันอะไรเงี้ยเคยป่ะแล้วทาจาระบีพยายามอย่าทานะครับหรืออยากจะทานิดนึงก็แล้วแต่นะครับแต่พยายามอย่าทาเยอะอย่าทาเลยจะดีกว่าเพราะว่าจะให้เหล็กมันดูดกับยางแล้วมันจะขับดีนะครับมาโอเค ทีนี้ไอ้ตูดอะผมจะแอบแย่ไปหน่อยนึง นะมันจะใส่ยากนิดนึง ปิด ทีนี้เราเอาไปให้สุด ไม่เป็นไร
ที่นี่แหละ
สุดละแล้วเราก็จับขอบสุดละนะครับแน่น นะครับแน่นโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งขวาต่อฮะ ไม่อยากนานนะครับ ตัวหนังสือขึ้นเอาตัวหนังสือขึ้นไม่ทาจาระบีไม่ทาอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวขออีกหน่อยนึงจับโน้ตให้หน่อย
เออ อืม กินกิน เอออยู่ห้องช่างอยู่
ไม่เป็นไร
อืม
นี่ครับสุดละ ตัวนี้สุด นะครับ ประมาณนี้นะครับมาถ่ายใกล้ๆหน่อย ปึ๊บ นี่ นะครับ ก็สุดแล้วประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองหมุน นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มาฝ่ายฝั่งนี้ นี่ นะครับง่ายๆนะครับลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางได้อีกเหมือนเดิมนะครับในการ เปลี่ยนปลอกคันเร่ง นะครับก็ลองดูนะครับใช้วิธีนี้ได้ทุกรุ่นได้ทุกยี่ห้อได้ทุกแบรนด์เลยนะครับก็ลองดูนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะได้ความรู้นิดหน่อยไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามนะเว้ยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ